สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนยิงแอดกันค่ะ ซึ่งเฟิร์นได้สอนวิธีการซื้อโฆษณากับทาง Facebook นะคะ ไปหลายตัวแล้วนะคะ เกือบครบแล้วเหลือแค่การยิงแอดแบบ Pop Up นะคะ ซึ่งจะมาเรียนกันวันนี้นะคะ นอกนั้นก็ไม่มีแล้วนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการซื้อโฆษณาผ่านทางทางคอมนะคะ แต่เดี๋ยวในเรื่องของการยิงแอดนะคะ แบบซื้อจากมือถือนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะมาเสริมให้อีกทีหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่จัดการโฆษณากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปยิงแอดกันนะคะอ่าเสร็จแล้วเราเข้าไปที่บัญชีโฆษณานะคะ จากนั้นนะคะเราก็เลือกว่าเราจะยิงแอดจากบัญชีไหนนะคะ กรณีที่ใครอ่ะยังไม่มีบัญชีธุรกิจนะคะ ก็เดี๋ยวก็ไปสร้างบัญชีธุรกิจ แต่ถ้าใช้บัญชีส่วนตัวแล้วไม่มีปัญหานะคะ ก็ใช้บัญชีส่วนตัวซื้อโฆษณาไปนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยการยิงแอดอ่ะเฟิร์นจะต้องสอนในคอร์ส Advanced นะคะ แต่ว่าเฟิร์นก็เอามาลงให้ในกลุ่มของ Skill Up ด้วยนะคะ เพื่อสำหรับบางคนเนี่ยที่อาจจะตัดต่อเป็นละทำภาพเป็นละ แล้วก็อยากจะลองยิงนะคะ แต่ถ้าอยากที่จะเรียนแบบละเอียดนะคะ แล้วก็สอบถามเฟิร์นคุยกับเฟิร์นเรื่องของการยิงแอด แล้วก็การขยายตลาดออนไลน์นะคะ ก็สามารถมาลงคอร์ส Advanced ได้นะคะ เพราะว่าเราก็จะเรียนลึกกันเรื่องของคอนเทนต์นะคะอ่าดูเรื่องของการคอนเทนต์ในการยิงแอดนะคะ แล้วก็ขยายตลาดออนไลน์นะคะ ไปทาง ยูทูบ แล้วก็ทำเว็บไซต์นะคะ ใครสนใจก็สอบถามเรื่องหลักสูตรกันเข้ามาได้ หรือว่าไปดูที่หน้าเพจนะคะ โอเค เดี๋ยวเรากดสร้างตรงนี้เลยนะคะสำหรับจะยิงแอดโฆษณานะ จากนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยการยิงแอดแบบ Pop Up คืออะไร การยิงแอดแบบ Pop Up เนี่ยมันจะเป็นโฆษณาที่ยิงเข้ากล่องข้อความของลูกค้านะคะ เราก็เลือกแบบข้อความนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็ตั้งชื่อนะคะสมมุติว่าเราก็ตั้งชื่อว่าเป็น Pop Up นะคะ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ไม่ให้เราลืมนะคะ Pop Up ศูนย์หนึ่ง อะไรก็แล้วแต่ อันนี้เฟิร์นจะทำให้ดูนะคะ จากนั้นกดดำเนินการต่อเลย แล้วก็ชื่อชุดโฆษณานะคะ เราก็ตั้งไปค่ะอ่ะทีนี้แหละ ถ้าเวลาเรายิงแอดแบบข้อความธรรมดานะคะ เราก็จะมาเลือกกลุ่มเป้าหมายกันเลยนะคะ แต่ทีนี้พอเราจะยิงแอดแบบ Pop Up ที่จะยิงเข้ากล่องข้อความลูกค้าเนี่ย ให้เรามาที่ตรงนี้นะคะ มันจะต้องเลือกเป็น Messenger นะคะ ถ้าใครบางคนนะมาเลือกเป็น WhatsApp นะคะ ไม่ได้ ต้องเลือกเป็น Messenger นะคะ แล้วให้เราอ่ะคลิกตรงนี้ นี่ค่ะตอนแรกเนี่ยมันเป็นคลิกเพื่อเปิด Messenger อยู่ แต่ถ้าเราจะยิงแอดแบบ Pop Up ให้เราเลือกอันนี้ค่ะ มันจะเขียนว่าข้อความที่ได้รับการสนับสนุนนะคะ อ่า จะเป็นตัวนี้นะคะ ถึงจะเป็นการยิงแอดแบบ Pop Up นะคะ อืม ทีนี้ปุ๊บให้เรา เลือก เลือกเพจนะคะ เลือกเพจนะคะ ให้เราเลือกเพจ หมายความว่าเราอะต้องการที่จะ ดึงลูกค้าจากที่ไหนล่ะ จากที่ที่ลูกค้าทักเรามาจากเพจไหนล่ะ เออ นะ เราก็ใส่ไปนะคะ อ่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จละ เราก็คราวนี้ก็มาข้างล่างค่ะ ตัวนี้ตำแหน่งนะคะ เลือกไม่ได้ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นการยิงแบบข้อความ คือส่งเข้ากล่องข้อความลูกค้าเท่านั้นนะคะ ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบเนี้ยอัตโนมัติก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ เพราะว่าเฟซมันจะตั้งมาให้เราอยู่แล้ว อืม เพราะว่าอันนี้มันเป็นยิงเข้าข้อความ นะ ทีนี้ราคานะคะ ตรงนี้เราก็แค่มาใส่ค่ะว่าอ่าเราต้องการจะเริ่มต้นยิงวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็สิ้นสุดการยิงวันที่เท่าไหร่ สมมุติว่านี้เริ่มวันที่สาม สิ้นสุดวันที่สิบ ก็คือ เอ่อ เจ็ดวันใช่ไหมคะ งบประมาณตลอดอายุการใช้งานนะคะ เราต้องการที่จะ ใส่งบเท่าไหร่เราก็ใส่ไปนะคะ หรือถ้าใครอยากจะเลือกเป็นงบต่อวันก็ได้นะคะ อืม ก็เลือกเป็นตรงนี้นะคะ งบประมาณต่อวัน วันละกี่บาทนะคะแล้วก็ต้องการยิงตั้งแต่วันที่เท่าไหร่จนถึงวันที่เท่าไหร่ หรือใครที่อยากให้มันต่อเนื่องไปเลยก็กดตรงนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ถ้ายิงแบบข้อความเนี่ย ยิงเข้ากล่องข้อความลูกค้า เฟิร์นว่าควรจะกำหนดวันเริ่มต้นและสิ้นสุดนะคะ ดีกว่าเนาะ ก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ จากนั้นพอเราเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าตรงนี้นะคะ เราเห็นว่าราคาประมูลในการประมูลแต่ละครั้งนะคะ ก็คือ เอ่อก็เหมือนกับการโฆษณาทั่วๆไปอ่ะของ Facebook ทุกอย่างมันคือการประมูลนะคะ คือเราก็ซื้อคนอื่นก็ซื้ออ่ะ อืม มันก็จะให้ มันก็จะฟีดให้คนที่จ่ายเยอะอ่ะ ว่างั้นเถอะ ถ้าเราใส่ราคาประมูลไปต่ำ มันก็ไม่ฟีดให้เรา เผลอๆมันก็ไม่ให้เราโฆษณาเลยนะคะ เดี๋ยวลองยกตัวอย่างก็ได้ อย่างตัวเนี้ยมันเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหม อ่ะ สมมุติเฟิร์นลองใส่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ได้ไหม อ่ะ ยังได้อยู่ แต่ลองใส่แบบ อ่ะ ร้อยเดียวดิ อ่ะ เห็นไหม ขึ้นละ จำนวนราคาประมูลตำแหน่ง เนี้ยต่ำเกินไป เห็นไหม ไม่ได้นะคะ ก็คือเราก็ต้องใส่ที่ที่มันได้อะ ไม่งั้นมัน ไม่งั้นเฟซก็ไม่ให้เราโฆษณานะคะ อ่ะ ตัวนี้เราก็ใส่ไปนะคะ ส่วนถามว่าตัวนี้งบประมาณเท่าไหร่จะเหมาะสมนะคะ อ่า เราก็ต้องดูลองก่อน ลองเอาขั้นต่ำก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดกรณีที่ คนที่เคยทักข้อความมาเนี่ยมันไม่ได้เยอะอะไรมากนะคะ ก็ลองลองใส่ดูนะคะ ลองใส่ไป แต่ว่าถ้าใครที่ใช้โปรแกรมที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นโปรแกรมช่วยอ่ะเอ่อที่ซื้อต่างหากอะค่ะ มันจะมีที่มันเป็นเหมือนบอดแคสต์เข้ากล่องข้อความลูกค้า อันนั้นน่ะคือเราซื้อโปรแกรมมาครั้งเดียวเนาะ แล้วเราก็จะบอดแคสต์กี่รอบก็ได้นะคะ ก็ไม่ต้องมาเสียตังค์แบบนี้นะคะ ก็คือซื้อโปรแกรมครั้งเดียวแล้วก็ใช้ฟรีไปนะคะ แต่ถ้าเกิดอาจจะซื้อกับ Facebook ก็ได้ค่ะ ก็ซื้อแบบนี้นะคะ โอเค จากนั้นพอเราเลือกได้แล้วเนาะ เราก็กดดำเนินต่อเลยอ๋อโอเค มาละ อันนี้เราก็ตั้งชื่อนะคะ เหมือนเดิม ให้เรารู้นะคะ ทีนี้ตัวที่เราจะส่งเนี่ย เห็นไหมคะ มันจะมีเอ่อเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่าง ถ้าเราอ่ะจะบอดแคสต์แค่ข้อความมันก็ไม่คุ้มเนาะ เราก็ต้องบอดแคสต์ยิงไปทั้งข้อความและรูปภาพนะคะ ตัวเนี้ยเคยทุกคนเคยเจอใช่ไหมคะ เวลาเราเคยไปดูเพจอ่ะ เคยเข้าไปกดโฆษณาของของเพจไหนมา เพจเสื้อผ้า เพจอะไรก็ตามอ่ะ เสร็จแล้วอ่ะมันจะมีข้อความอ่ะโฆษณายิงเข้ามากล่องข้อความของเรานะคะ ก็คือแบบนี้แหละ นี้ถ้าเราอยากทำอ่ะเราก็ทำได้แบบนี้นะคะอ่ะสมมุติสมมุตินะอ่ะสมมุติว่าเฟิร์นขายขายทองสมมุตินะ เราก็อาจจะอาจจะทักไป สมมุติเรามีโปรโมชั่นใช่ไหมคะ เราก็อาจจะแบบว่าอ่าสามวันสามวันสุดท้ายสามวันสุดท้าย ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทองคำทองคำแท้ ซึ่งอ่ะอันเนี้ยสมมุตินะ สมมุติ แล้วตรงเนี้ยภาพอะค่ะ เราก็ใส่รูปภาพของตัวตัวสินค้าที่เราทำโปรโมชั่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยถามว่ายิงแอดแบบกล่องข้อความมันเหมาะกับใคร คือมันมันมันเหมาะกับลูกค้าที่แบบเหมือนรู้จักเราอยู่แล้วอะแล้วพอเรายิงเข้ากล่องข้อความเขาอะเราสามารถให้ดีลที่โคตรพิเศษ ให้ดีลที่แบบเร้าใจไปได้เลยอะค่ะ คือคนอื่นจะไม่รู้ คนที่รู้ก็คือคนที่เป็นลูกค้าและถูกยิงเข้ากล่องข้อความ ดังนั้นใครมีโปรเด็ดๆ โปรโมชั่นอะไรพวกนี้นะคะ ก็เอามากระหน่ำ <laughs> เอามาจัดพิเศษมาเทอะไรในในการยิงแอดแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะแต่ตอนขึ้นขึ้นต้นขึ้นต้นตรงนี้นะคะ ก็ทำยังไงให้เขาอยากซื้อนะคะ ก็พิมพ์พิมพ์ไปนะคะ แล้วก็ใส่รูปภาพนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่รูปใส่รูปสินค้าไป เสร็จแล้วปุ๊บ การดำเนินการของลูกค้านะคะ ก็คือ อ่าถ้าเราเลือกเป็นปุ่มนะคะเรากด กดเพิ่มปุ่ม ลูกค้าก็อาจจะบอกว่า ซื้อเลย ปุ่มที่หนึ่ง ลูกค้าบอกว่า ซื้อเลยนะคะพอเขาจิ้มปุ๊บ จิ้มตรงนี้ เราก็จะให้ส่งไปที่ไหนเราก็ใส่ไปสมมุติถ้าเราจะให้เด้งเข้าไปกล่องข้อความของเราใช่ไหมคะเราก็จะต้องใส่ m m me นะคะ me เนาะ backslash อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ชื่อนะคะที่เป็นชื่อเพจเรานะคะ นี้แหละที่แบบว่าทำไมถึงเวลาเราสร้างเพจแล้วอะถึงจะต้องทำชื่อนะคะตั้งชื่อเพจเพราะว่าบางทีมันง่ายด้วยสำหรับการที่เราจะยิงแอดด้วยนะคะ อ่ะอันนี้พอเห็นภาพนะคะยกตัวอย่างเนาะที่แบบเวลาเราเราโดนยิงมาเนี่ยพอเขาลูกค้ากดคำว่าซื้อเลยปุ๊บมันก็จะเด้งเข้าไปที่กล่องข้อความของเราแต่ถ้าเรามี ไลน์ ถ้าเราใช้ ไลน์ แอดใช่ไหมคะตรงเนี้ยลิงก์เนี้ยค่ะ ยู อาร์ แอล เนี้ยเราก็ใส่ลิงก์ที่เป็น เอ่อเป็นลิงก์ ไลน์ นะคะเป็นลิงก์ ไลน์ แอดเป็นลิงก์ ไลน์ ของเราพอลูกค้าคลิกคำว่าซื้อเลยอะค่ะเขามันก็จะเด้งไปที่ ไลน์ นะคะเออเด้งไปแล้วลูกค้าก็ต้องกดแอด ไลน์ นะคะ อืม แต่การแบบนี้เฟิร์นว่าเน้นให้ลูกค้าแบบเหมือนง่ายที่สุดนะคะเด้งเข้ากล่องข้อความก็โอเคนะคะหรือบางทีเนี่ยบางคนทำเว็บไซต์นะคะก็อาจจะกดพอกดซื้อเลยปุ๊บเราก็ใส่ ยู อาร์ แอล เนี่ยให้ลูกค้าเหมือนส่งลูกค้าเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์เรานะคะเพื่อเข้าไปกรอกอะไรก็แล้วแต่นะกรณีถ้าใครอยากจะส่งไปนะคะคือตัวนี้ค่อนข้าง สะดวกมากแล้วก็แล้วแต่ลูกเล่นของเรานะคะแต่นอกจากนี้เรายังเพิ่มปุ่มได้อีกนะสมมุติอ่าซื้อเลยแล้วก็อีกอันนึงคืออาจจะแบบ อ่า สมมติเอ่อเรามี ขอดู รูปเพิ่ม อ๋อขอดูรูปเพิ่มไม่ได้เพราะว่าส่วนใหญ่จะจะเป็นลิงก์เว้นแต่ว่าเราอ่ะจะต้องมีลิงก์ไว้เนาะ ส่วนใหญ่เราจะต้องมีเหมือนกับมีลิงก์ไว้อะค่ะมีมีลิงก์คือหมายถึงว่ามีเว็บไซต์มีอะไรพวกนี้นะคะ อ่ะก็เป็นเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยอ่ะเนี่ยนะคะเราก็อาจจะพิมพ์ไปสามารถสุดท้ายลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าทองคำแท้ เฉพาะ รับสิทธิ์ สมมุตินะคะ รับสิทธิ์ เพียง ห้า ท่าน ต่อวัน คุณพี่สนใจ คุณพี่ได้สิทธิ์ คุณพี่ได้สิทธิ์นะคะ อ่ะ อย่างนี้นะคะ คุณพี่ได้สิทธิ์นะคะ ยืนยัน รับ ส่วนลด กด คำว่า กดคำว่า ซื้อเลย อย่างเงี้ยค่ะ อะไรแบบนี้ คือเราอะดีไซน์ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยรูปภาพเราก็ใส่ไปนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็สมมุติ อ่า เราใส่รูปภาพ อาจจะเป็นรหัสหรือเป็นรุ่นอะไรก็ได้นะคะ เราก็ตั้งชื่อไปนะคะ เอ่อ อะไรดีอะ รุ่น รุ่นมหาเฮง ใส่แล้วรวยอะ สมมุติ คือมันสามารถใส่ได้อะ แล้วก็คำบรรยายนะคะ ก็คือ เราก็ใส่ได้อีก limit limited edition อะไรก็ได้นะคะ คือพยายามให้ ให้มันดู ดูแบบ ดูให้ลูกค้าเขาตัดสินใจง่ายๆอ่ะ คืออะไรที่เรายิงเข้ากล่องข้อความอ่ะนะคะ ก็คืออาจจะต้องดูนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย แล้วตรงเนี้ยมันก็จะเป็นรูปนะคะ เนาะ จากนั้นเนี่ยก็พอลูกค้าเขา อุ๊ย โอเค อยากได้ รับเพียงแค่ห้าท่านต่อวัน คุณพี่ได้สิทธิ์นะคะ กดซื้อเลย ตึ้ง มันก็อ่ะเด้งไปนะคะ แบบนี้นะคะ เด้งมาที่กล่องข้อความของเรา อ่า จากนั้นสมมุติว่าเราอ่ะทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดยืนยันได้เลยนะคะ แค่นี้ค่ะ เสร็จ ในเรื่องของการยิงแอดแบบ Pop Up นะคะ จบแต่เพียงเท่านี้ <laughs> แต่เฟิร์นไม่กด ไม่กดนะ เพราะว่าตอนนี้เฟิร์นยังไม่รู้จะยิงอะไรนะคะ ทำให้ดูคร่าวๆแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าจะไม่ยากเลยนะคะ ใครที่อยากจะลองทำดู แล้วก็มีโปรโมชั่นที่อยู่ในใจตอนนี้ว่าอยากจะทำยอดนะคะ ก็ ย้อนกลับไปดูตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำตามไปได้เลยนะคะ โอเค สำหรับการยิงแอดแบบ Pop Up ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ